สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ นั่นก็คือวัดขุนสมุทรจีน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 สำหรับการเดินทางค่ะ เราก็จะต้องขึ้นเรือนะคะ จากท่าเรือป้าลี่นะคะ ใช้ระยะเวลานะคะในการเดินทางประมาณ 15 นาทีนะคะ ส่วนอัตราค่าโดยสารค่ะ คนแรกนะคะคิด 100 บาทค่ะ คนต่อไปนะคะ คิดเพิ่มอีกคนละ 10 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศสองข้างทางเป็นยังไง
ปลาจากปลาจาก
เราก็มาถึงท่าเรือวัดขุนสมุทรจีนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสะพานนะคะ ที่เราจะต้องเดินไปต่อรถนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็เต็มไปด้วยน้ำทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานไปเพื่อไปต่อรถ
เราต้องนั่งสามล้อต่อเข้าไปเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงทางเข้านะคะ วัดขุนสมุทรจีนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะคะ ไปชมโบสถ์กันในนั้นนะคะ ถึงแล้วนะคะ วัดขุนสมุทรจีนหรือวัดขุนสมุทรทาวาสนะคะ เป็นวัดที่ติดอยู่กับปากอ่าวทะเลค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านขุนสมุทรตำบลแหลมฟ้าผ่านะคะอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ วัดแห่งนี้จะประสบปัญหาก็คือถูกน้ำทะเลกัดเซาะและน้ำท่วมนะคะ ทางวัดนะคะจึงต้องยกโบสถ์นะคะ และกุฏิให้สูงค่ะ เพื่อให้พ้นจากน้ำทะเลค่ะ แต่ว่าภายในโบสถ์นะคะ ก็ยังมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ด้านนอกนะคะ ก็มีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรนะ เราก็พาแม่กับหลานนะคะ มาถ่ายรูปชิคๆชิลๆกันนะคะ ที่ริมทะเลตรงนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถมาถ่ายรูปริมทะเลได้นะคะ มีหลายมุมนะคะ ให้เพื่อนๆได้ถ่ายรูปค่ะ ซึ่งมันสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็รีแลกซ์ไปอีกแบบ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่อยากให้ทุกท่านมาถ่ายรูปนะคะ นั่นก็คือโครงกระดูกปลาวาฬนะคะ ที่ว่ายมาเกยตื้นตายนะคะ ที่วัดแห่งนี้ค่ะ ก่อนกลับนะคะ เราก็มาแวะกินนะคะ หอยนางรมสดๆหวานๆนะคะ จากที่นี่นะคะ มันหวานมาก มันฟินเวอร์ค่ะ นี่หลานกินไปหลายตลับเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หวานด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือยำใบชะครามกุ้งสด อร่อยเวอร์ค่ะนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นั่นก็คือกุ้งเหยียด เมื่ออิ่มท้องแล้วนะคะ เราก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้ายังไงนะคะ อย่าลืมกด
ไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
อ้าวแล้วกดแชร์ล่ะไม่กดเหรอ
อย่าลืมกดแชร์ด้วย
แชร์แชร์แชร์ด้วยนะ แชร์ด้วยอย่าลืมอย่าลืม